ทางลัด ดับความโกรธ หยุดสั่งจิตโทษตัวเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Orn นะคะ Coach Orn Spiritual and Energy Expert ปรับสมดุลพลังชีวิต วันนี้มาปรับสมดุลพลังชีวิตพลังจิตด้วยการรู้เท่าทันความโกรธ และเคล็ดลับ ทางลัด สามารถรู้เท่าทันความโกรธและหยุด การลงโทษตัวเองนะคะ หยุดสั่งจิตลงโทษตัวเองอ่า ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสู่ตอนนี้และก็เข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ วันนี้โค้ชออนมีเวลาแป๊บหนึ่งก่อนที่ ไปดูแลลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งเนาะก็ กลับมาจากเมืองไทย สองสาม วันแล้วได้พักผ่อนเต็มที่ เนื่องจากเวลาจากเท็กซัสและก็เมืองไทยค่อนข้างที่จะ ว้าวมากสิบสองชั่วโมงเช้ากับกลางคืนต่างกันเนาะ และการเดินทางก็ค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ร่างกายเพลียจิตใจไม่เพลียเนาะแต่เราต้องดูแลสุขภาพกายก่อนเนาะ ก่อนที่สุขภาพกายจะดีขึ้นต้องดูแลสุขภาพจิตวันนี้เรามาสั่งจิตให้ อยู่กับความผ่อนคลาย แล้วเกี่ยวอะไรกับความโกรธ นะเพราะว่าเมื่อเรารู้เท่าทันความโกรธความโลภความหลง เราสามารถเข้าสู่เทคนิคในการอยู่กับปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้ได้ เมื่อ เราอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้นะปัจจุบันขณะซึ่งไม่มีแม้แต่ปัจจุบันขณะถ้าหากเราเอาคำพูดภาษาออกไป สำหรับคนที่รู้จักนะและเห็นข้อมูล system หรือระบบภายในการทำงานของกายของจิตแล้วจะเข้าใจว่าจึงเข้าใจว่าโค้ชออนพูดถึงเรื่องอะไรแต่ต้องผ่านการฝึกฝน training และก็เข้าถึงและเข้าใจตรงนี้ด้วย อ่า และวันนี้ก็มาคุยกันเกี่ยวกับการหยุดนะคะสั่งจิตตัวเองลงโทษตัวเองยังไง ใครที่ไม่เคยโกรธ ไม่มีในโลกนะคะไม่เคยโมโหไม่เคยหงุดหงิดหรือใจดีตลอด ยิ้มแย้มตลอดเป็นไปไม่ได้ทุกคนจะต้องมีทุกอารมณ์ ห้ามไม่ได้หยุดความคิดไม่ได้แต่เราสามารถนะคะรู้เท่าทันความโกรธความโลภความหลงหรือความโมโหความหงุดหงิดความไม่สบายกายไม่สบายใจได้โดยการหยุดนะคะอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ และก่อนอื่นก่อนที่โค้ชออนจะ พูดเกี่ยวกับการสั่งจิตตัวเอง สั่งจิตลงโทษตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนทุกท่านนะคะ และผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการได้สร้างมหากุศลที่ Coach Orn ได้เดินทางไปเมืองไทยแล้วได้สร้าง การมอบวีลแชร์นะคะ แล้วก็ไปรับรางวัลในการสร้างคุณธรรมความดีงามตรงนี้นะคะ ให้กับลูกศิษย์ทุกคนทุกทุกท่านเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุอย่างยิ่งกับผู้คนที่ได้ร่วมนะคะ ครั้งนี้หรือผู้คนที่ไม่ได้ลง เงินลงขันนะคะ ได้ใช้ใจนะคะ ที่มีคุณภาพอายุ ยกมืออนุโมทนาสาธุตรงนี้ก็เข้าถึงแล้วเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ทีนี้ เราจะมาเข้าถึงความโกรธยังไง รู้เท่าทันความโกรธยังไง หยุดยังไง หยุดสั่งจิตลงโทษตัวเองยังไงอ่าหลายคนมีคำถามแล้วก็มีคำตอบว่า ว้าว คือยังไง ในแต่ละวันทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบ ทุกคำพูด ทุกการกระทำนะคะ ที่เราคุยกัน เราสื่อสารกันนะ มันต้องมีทุกมุมทุกอารมณ์นะคะ ที่เข้ามากระทบแล้วทำให้ใจเราเกิดความสั่นสะเทือน ความหวั่นไหว หลายคนนะคะ ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น รู้อีกทีมันอึดอัดใจ มันตึง มันแน่น มันขัดในอกนะ เต็มหมดแล้ว และก็ครุ่นคิดเล่นอยู่กับอารมณ์ความโกรธ แล้วก็สั่งจิตตัวเองทุกวัน ไม่ชอบสิ่งนี้ ไม่อยากทำสิ่งนี้ ไม่คนนี้ไม่ดี คนนี้จุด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  ซึ่งทุกอย่างคือความคิดเห็นนะคะ เป็นไอเดีย เป็นความคิดเห็น ไม่ได้ผิด ไม่ได้ถูก แต่หากคุณเลือกให้ความคิดนะคะ สั่งคุณชีวิตของเราจะจมอยู่กับความโกรธ หรือความไม่พอใจ หรือความพอใจสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งไม่ได้ผิดไม่ได้ถูก แต่ทุกคนชอบความพอใจ เมื่อเรารู้ไม่เท่าทันทุกอารมณ์นะคะ ทุกความรู้สึก สิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจคือไปยึดติดในภาษาพุทธหรือ attachment ภาษาอังกฤษ เราไปยึดไปเป็นสิ่งนั้นกับความคิดที่เราได้คิดขึ้นว่า ความคิดของฉันถูกต้องที่สุด ฉันคิดแบบนี้ถูกต้องที่สุด หรือฉันคิดว่าจุดๆๆเมื่อเรารู้ไม่เท่าทัน ความรู้สึกอารมณ์ และไม่ได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับไปอยู่ในอดีตหรืออนาคต หรือความคิดความรู้สึกที่ยึดติดไปแล้วว่าเป็นสิ่งนั้น จึงทำให้ใจของเราเศร้าหมองหม่นหมอง เราจึงสั่งจิตตัวเราเองทุกวันจากแค่ ความคิด คำพูดการกระทำของเรา ซึ่งในทางสากลที่เรียกว่าเล่นย้ำๆซ้ำๆเราไปเล่นบทที่เราได้บันทึกเอาไว้ จากการทำงานของกายและใจ การทำงานของจิตจิตใจอ่ะมีสมองเป็น memory บันทึกจดจำตัวใจของเราคิดไปแล้วนะเมื่อคิดจึงเกิดขึ้นบันทึกจดจำเอาไว้ในใจของเราใน hard drive ของเรานะอืมแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการหยุดอยู่กับปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้สำคัญมากๆ เคยเห็นไหมคะว่าวันวันหนึ่ง ใครเป็นบ้าง ถ้าใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะ เวลาเราอยู่กับความเงียบ ทุกคนจะเกิดอะไรขึ้น กลัวความเงียบ ต้องหาเรื่องมาคุยกัน เฮ้ยทำไมเงียบจังเลย เป็นไหมคะ เมื่อใดที่เราให้เวลากับจิตของเรากับใจของเรา ให้อยู่ในพื้นที่ในปัจจุบัน หยุดให้คำวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้คือคีย์เด็ดเลยนะ ใครเข้ามาฟังตอนนี้นะคะ หยุดทุกอย่าง หยุดทุกคำตัดสินวิพากษ์วิจารณ์นะคะ หยุดแยกแยะ หยุดได้แค่หนึ่งเสี้ยวขณะจิตทำได้ไหม หลายคนทำไม่ได้ เพราะมันมีแรงผลักดันให้เราต้องพูด ทำไมอยู่ในความเงียบ ทำไมเงียบจังเลย มีผีไหม ถ้าเป็นกลางคืน แต่ถ้าเป็นกลางวันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเงียบจังเลย เมื่อเรารู้เท่าทันนะ ให้เวลากับตัวเองโดยการหยุดอยู่กับปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้ ก็คือ here and now หรือ this moment นะ ใครจะเรียกแบบไหนไม่ผิดไม่ถูก แต่ keyword นะ ของแต่ละประเทศชาติภาษาไม่เหมือนกัน ฝึกอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเนาะ เพราะว่าเราแค่กลับมาอยู่กับปัจจุบันว่าวันนี้หากใครทำอะไรให้คุณไม่พอใจ คุณสามารถหยุดได้ไหม รู้เท่าทันแล้วหยุดอารมณ์ โดยการรู้เท่าทันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกระทบที่ไหน ตรงกลางอก ตรงหัวใจ ตรงแขน ตรงขา หรือตรงไหนบ้าง ที่ตาเห็นรูปนะ ตาเห็นจะมีไม่ใช่ตาอย่างเดียว มีประสาทตา จอประสาทตาเข้ามามีตัวรับรู้ แล้วก็มีร่างกายที่มีกระแสประสาทนะ ที่ส่งให้เรารับรู้และใจเป็นตัวปรุงแต่งจากความคิดชอบไม่ชอบ ถูกใจไม่ถูกใจหรือเฉยๆ ตัวนี้เมื่อเรารู้และรู้เท่าทันระบบตัวนี้ สิ่งที่ดึงเราหรือเราดึงดูดหรือการสั่งจิตในด้านลบ สั่งจิตลงโทษตัวเองหรือลงโทษคนอื่นโดยไม่รู้สึกตัว ตัวนี้สำคัญมาก เมื่อคุณกลับมาอยู่ตรงนี้มากขึ้นมากขึ้นเป็นพลังสติเป็นมหาสติ ตัวสติตัวนี้ที่ทุกคนบอกนะว่าอยู่กับสติฝึกสติ เป็นตัว alert นะเป็นตัว safety cut ที่เมื่ออารมณ์เหล่านี้มาทำให้จิตใจของเราหวั่นไหวจากคำพูดของใครบางคนที่ไม่ถูกใจคำมั่นสัญญาความยึดมั่นจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ได้คุยกันแล้วแล้วไม่เป็นไปตามที่พูดเอาไว้ไม่เป็นไปตามที่เราคิด ตรงนี้แหละคือ สิ่งที่สำคัญมากเมื่อเรารู้เท่าทันบ่อยๆเข้าใจบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นขบวนการบ่อยๆเราจึงอยู่กับ สันติสุขผาสุข awareness consciously aware ตื่นรู้ออกจากอารมณ์หรือออกจากการสั่งจิตตัวเองสั่งจิตลงโทษตัวเองในด้านลบหรือ ให้คุณค่าในด้านบวก ตรงนี้สำคัญมากๆเลยเนาะเมื่อใครฝึกมากขึ้นมากขึ้นไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นคุณสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้ แทนที่จะให้ความคิดสั่งคุณคุณเป็นทาสของความคิดเห็นนะแต่คุณใช้ใจที่มีพลังฝึกพลังตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นห้ามไม่ได้หูตาลิ้นจมูกกายใจกระทบขึ้นมาปะทะมามีตัวรับรู้บันทึกจดจำและมันสั่นคลอนที่จิตใจตรงนี้คุณรู้เท่าทันว่าการทำงานของการกระทบมาที่กายเกิดอะไรขึ้น พลังงานเกิดขึ้นยังไงนะเราเห็นว่ามันกระทบยังไงสั่นสะเทือนสั่นคลอนแบบไหนเมื่อรู้เข้าทันแค่ตัวที่อารมณ์หยุดนะเมื่อเราหยุดแค่ตรงนี้เดี๋ยวนี้สิ่งนี้ทำให้ ชีวิตของคุณ ดีขึ้นโดยที่คุณรู้เท่าทันไม่ไปเล่นกับความคิดหรือสั่งจิตลงโทษตัวเองแต่คุณสามารถพลิกเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้เลือกความคิดคำพูดการกระทำที่ให้คุณค่าและมีพลังในการพูดคิดนะคะในการคิดพูดทำ ในการดำรงชีวิตทุกวันให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น ซึ่งคำพูดของเราไม่ได้ไป เบียดเบียนใครหรือไม่ได้ทำให้ใครเจ็บช้ำแม้กระทั่งตัวเราเอง ทำได้บ่อยๆฝึกได้บ่อยๆสิ่งนี้ก็คือมหัศจรรย์พลังชีวิต เพราะเราไม่ได้ไปเป็น หรือไม่ได้ไปสั่งจิตของเราให้อยู่ในอารมณ์ความโกรธความโลภความโมโหความโกรธความเกลียดความอิจฉาความริษยาหรือความไม่พอใจสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีพลังมาก ใครที่ฝึกตรงนี้ได้และเห็นข้อมูลนี้บ่อยๆเห็นการทำงานของระบบภายในมีกายต่างหากมีความคิดต่างหากมีการทำงานของกายและจิตที่ทำงานตอบสนองกันเชื่อมโยงกัน และเมื่อเราฝึกตรงนี้บ่อยๆเราเชื่อมพลังกับจิตสำนึกจิตใต้สำนึกที่เขาเรียกว่า alignment เชื่อมโยงกับ จิตพระเจ้าหรือจักรวาลธรรมชาติใครจะเรียกแบบไหนไม่ผิดไม่ถูกแต่ว่าคนสามารถออกมาจากอารมณ์หรือความหงุดหงิดความเศร้าหมองที่เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเรามีความคิดขึ้นมาปุ๊บไม่พอใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นสิ่งนั้นและสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จึงเปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนแนวทางทิศทางแทนที่วันนี้มีความสุขคุยกันรู้เรื่องครอบครัวสามีหรือเพื่อนร่วมงานนะคะกลายเป็นเรื่องหงุดหงิดทำให้จิตของเราเศร้าหมองตกต่ำนะคลื่นความถี่จิตลงมาข้างล่างอยู่ในคลื่นความถี่นะคะที่เศร้าหมองหรือหงุดหงิดแทนที่คุณจะได้เงินได้งานได้สิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ positive affirmation นะ สิ่งที่เป็นด้านบวกที่ทุกคนปรารถนาเราจึงเลือกสั่งจิตได้นี่คือสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่คุณสามารถฝึกทุกวันฝึกต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาจิตยกระดับจิตนะคะ พัฒนาชีวิต เปลี่ยนจากสั่งจิตลงโทษตัวเอง กลายเป็นการสั่งจิต ที่ให้คุณค่ากับตัวเองและโลกใบนี้ ที่ชัดเจนมากขึ้นชีวิตของเราจึงอยู่ในความผาสุกสันติสุขจากการรู้เท่าทันตัวเองเป็นเพื่อนมีเพื่อนที่ดีก็คือตัวสติตัวนี้เนาะ โอเคเนาะเดี๋ยว Coach Orn ขออ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งนะสวัสดีค่ะแม่ของขวัญรู้เท่าทันตื่นรู้จักอารมณ์ใช่ค่ะมหัศจรรย์มากค่ะโค้ชขอบคุณมากๆค่ะ ไม่มีคอมเมนต์อันอื่นเนาะก็คือว่า วันนี้โค้ชมีเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูแลกุ๊กไก่เนาะก็ อ่าใช่คือการ ตื่นรู้จักอารมณ์นี่สำคัญมากเลยสั่งจิตได้ทุกอย่างแต่เราจะออกจากการสั่งจิตได้ไหมเพราะว่า ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกเราฝึกแบบไหนความเชื่อชาติภาษาวัฒนธรรมแต่คนสิ่งที่คุณรู้สึกได้รู้สึกตัว awareness conscious awareness จาก เคยให้ความคิดเป็นผู้สั่งเรานะจาก คำพูดของเราคำพูดของของคนอื่นที่มีตัวเชื่อมเชื่อมโยงนะมันมี matching กันแล้วเราเก็บเอาความคิดนั้นเข้ามาในข้อมูลในใจของเรา มันเป็นตัวอารมณ์นะเมื่อเรารู้เท่าทันการกระทบนะ หูตาลิ้นจมูกกายใจคำพูดของใครที่ถูกใจเข้ามากระทบสิ่งนี้คือเกิดความมหัศจรรย์เกิดขึ้นการสร้างบุญนะคนไทยจะเชื่อเรื่องบุญแต่คุณจะเชื่อบุญแบบไหนให้ออกมาจากความเชื่อจากการทำบุญทำบุญบุญคืออะไรเข้าใจความหมายของคำว่าบุญทำแล้วทำให้จิตใจผ่องใส การทำบุญไม่จำเป็นต้องใส่เนาะใส่บาตรหรือสวดมนต์อย่างเดียวนั่งสมาธิภาวนาอย่างเดียวการพัฒนาจิตนะคะ ทุกอย่างที่ทำให้ใจเราสดชื่นนะนั่นคือตัวพลังบวกหรือภาษาที่ Coach Orn เรียนก็คือ knowing the know เป็น positive knowing ที่ทำให้เรามีความสุขหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือความไม่พอใจก็เป็น negative knowing คือความคุ้นเคยที่จิตของเราคุ้นเคยกับความโกรธนะทุกวันทุกวันความโมโหทุกวันทุกวันทำบุญจึงไม่ได้บุญแต่ทำแบบไหนจึง นะเข้าใจคำว่าบุญนะไม่ผิดไม่ถูกคุณจะเรียกแบบไหนได้หมดเลยแต่สิ่งที่เรารู้เท่าทันก็คือตัวอารมณ์ตัว emotion ตัวเนี้ย ถ้าคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันนี้มากขึ้นนะตัวอารมณ์ตัวนี้จะไม่เหวี่ยงคุณจะไม่วีนคุณกับทุกคำพูดการกระทำของคนที่ นะของคนอื่นหรือแม้กระทั่งความคิดของตัวเราเองเพราะมันละเอียดมาก แม้กระทั่งเรา นะหูตาลิ้นจมูกกายใจไม่เข้ามากระทบแต่เมื่อ เห็นละเอียดมากขึ้นจิตเขาทำงานเองความคิดทำงานเองก็จะผุดขึ้นมาแล้วก็จะเล่นแล้วคนจะเข้าใจว่ามากมายมหาศาลเพียงไหนเราห้ามความคิดไม่ได้หยุดคิดไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอารมณ์มีหมดทุกอย่างแต่คุณทำแบบไหนให้คุณหยุดสั่งจิตตัวเองให้ลงโทษตัวเองนะกลับ โดยการที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้เนาะให้มากขึ้นบ่อยๆบ่อยๆการพัฒนาของเราก็เติบโตเหมือนเราปลูกต้นไม้ที่เริ่มจากเมล็ดพันธุ์ที่งดงดงามหรือเมล็ดพันธุ์ ทุกเมล็ดพันธุ์เนาะมันจะต้องมีการเติบโตมีแดดมีแสงแสงอาทิตย์มีน้ำนะมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้วันเดียวแล้วเกิดขึ้นทันทีแบบนั้นนั่นอยู่ในจินตภาพแต่ กายภาพใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าหน่อยหนึ่งแต่ว่าหากคุณทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวันสิ่งนี้ก็คือความมหัศจรรย์ที่คุณสร้างพลังจิต กลับมาอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้เชื่อมกับพลังพระเจ้าหรือ the giant within you เนาะยักษ์ในตัวคุณหรือคุณจะเรียกแบบไหนได้หมดเลย ตรงนี้ก็คือสันติสุขภายในที่คุณเป็นมิตรกับตัวเองได้เนาะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ คีย์ที่ทรงพลังอีกแล้วค่ะโค้ชขอบคุณมากๆค่ะใครเข้าใจนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเป็น พลังมหัศจรรย์อย่างยิ่งเนาะเพราะว่า จริงๆแล้ว เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ว้าวที่สุดของที่สุดก็คืออริยทรัพย์นะทรัพย์ตัวเนี้ย เป็นอะไรที่งดงามที่ทุกคนปรารถนาแต่กว่าจะเจียระไนเพชรเม็ดนี้ได้ก็ต้องใช้เวลาความเข้าใจการตื่นรู้นะรู้จักอารมณ์ตัวเองออกมาจาก ความคิดความรู้สึกที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองนะแล้วก็ ปรับฐานกายฐานใจของเรานะกลับมารู้สึกกายมากขึ้นกลับมารู้สึกนะอารมณ์ ความคิดนะถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่า identification รู้จัก มารู้จักมารู้ทำความเข้าใจความคิดเห็นนะมันไม่ใช่เรานะ ละเอียดมากยิ่งขึ้นก็สนใจตอนนี้ Coach Orn ก็ยังไม่ได้เปิดรับลูกศิษย์นะคะก็จะเป็นคอร์สอาจจะเป็นคอร์ส สติรู้เท่าทันสตินะเป็นเพื่อนกับสติ being your own best friend แต่ยัง ไม่ได้กำหนดวันนะคะก็ขอเวลาพักก่อนแล้วก็ ทำหน้าที่ตรงนี้ไปก่อนเพราะว่า ตอนนี้เรียนใกล้จบแล้วก็โฟกัสเรื่องเรียนครอบครัวและก็ช่วยเหลือสังคมนะคะเท่าตามที่เวลาและกำลังกายกำลังกายกำลังใจภายในภายนอกนะคะ ที่ จัดสรรไว้ ให้สมดุลเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะวันนี้ก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ว่าเดี๋ยว ได้มาอัปเดตนะคะกับทุกท่านที่ได้ร่วม ทำบุญ เกี่ยวกับวีลแชร์นะ Coach Orn จะได้มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยว Coach Orn จะได้มาอัปเดตนะคะว่า เมื่อ คนใกล้ชิดของ Coach Orn ก็คือสามี Coach Orn เขาฝึกและเข้าใจคำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้มันเกิดปาฏิหาริย์เกิดอะไรขึ้นกับ ชีวิตหรือความเข้าใจของเขามากขึ้น ตื่นรู้นะตื่นออกจากอารมณ์และเข้าใจตัวเขามากขึ้น อยากมาแบ่งปันตรงนี้มากเพราะว่า เมื่อเราเข้าใจให้คำว่าปัจจุบันนะที่นี่เดี๋ยวนี้ชีวิตของเรามันแบบว้าวมหัศจรรย์มาก ตั้งใจถ่ายทอดตรงนี้นะคะให้เพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมโลกนะคะที่ยังทุกข์กับการสั่งจิตลงโทษตัวเองไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดนะตัวลูกตัวเราเองลูกเราสามีครอบครัวเพื่อนร่วมงานนะคะการเปรียบเทียบการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นโดยไม่รู้สึกตัวหรือโดยไม่ตั้งใจนะหลากหลายเหล่านี้นะเมื่อเราฝึกตรงนี้มากขึ้นมากขึ้นนะ มากกว่าเงินร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้าน นะมันที่สุดของที่สุดก็คือการรู้จักตัวเองเมื่อเรารู้จักตัวเราเราจะรู้จักคนอื่นลูกสามีและที่นี่ก็คือพลังชีวิตพลังจิตนะ ที่ คำพูดไม่อาจเปรียบเทียบได้ความสุขเกิดขึ้นจากการรู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันจิตรู้เท่าทันอารมณ์และกลับมาอยู่กับปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้และคุณจึงสามารถเลือกนะคะคีย์เด็ดในการสั่งจิตของคุณ สั่งยังไงให้ได้ตาม ที่คุณคิดนะโอเคเนาะทุกคนรักและคิดถึงนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ